Random clip ค่ะ อะไรคืออุปสรรคสำคัญระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็สำหรับ สาม ใบที่เปิดมาได้นี้นะ ไพ่ขงเบ้งขึ้นทดแทนในตัวของเขา มันเป็นตัวที่บอกว่าเขาอะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มั่นใจในตัวเองสูงแล้ว เป็นคนที่ถ้าตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ย คนอื่นพูดเตือนอะไรก็จะไม่ฟังนะ เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเองไงคะ การที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วตัดสินใจกระทำอะไรลงไป มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีการผิดพลาดนะในชีวิตคนเรา สิ่งที่เขาตัดสินใจลงไปนั้นมันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาเกิดการผิดพลาดขึ้น ทำให้ทศกัณฐ์ออกรบนี่คือหมายความว่าแพ้นะคะ อุปสรรคต่างๆเข้ามาทุกตัวทุกรอบด้านเลย แล้วไม่สามารถที่จะ handle กับอุปสรรคอะไรในชีวิตได้เลย ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ กับสิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไป หรือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งอะค่ะ ก็คือพระพระทักษะขึ้นไพ่แพ้รับบาปนะคะ ไพ่แพ้รับบาปหมายความว่าเขาอาจจะไปเจอ อุปสรรคอะไรใหญ่หลวงที่เข้ามาในชีวิตของเขา แล้วมันทำให้ เขาต้องไปแบกรับภาระตรงนั้น หรืออีกในหนึ่งก็คืออาจจะมีคนอื่นที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ ที่อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มาก่อกวนเขานำปัญหามาให้เขาแล้วเหมือนกับว่าเขาต้องกลายไปเป็นแพะรับบาปอะไปรับแทนในทุกๆอย่าง จึงทำให้เกิดอาการทศกัณฐ์ออกรบ คือหมายความว่าตัวเองก็ตัวจะแตกแล้วไม่ไหวแล้วประมาณนี้ค่ะ มันถึงทำให้มีอุปสรรคระหว่างคุณกับเขานะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ